บทเรียนจากพระธรรมอพยพตอนที่ 13 ตอนสุดท้ายในไตรมาสนี้นะครับก็คือพระธรรมอพยพบทที่ 35-40 นะเป็นตอนสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องพลับพลาหรือสถานนมัสการ บทที่ 35 ข้อ 1-3 ได้พูดถึงเรื่องวันสะบาโตนิดหนึ่งตรงนี้ก็คือมีกฎเกณฑ์เกี่ยวกับวันสะบาโตมาเพิ่มเติมเหตุผลก็เพราะว่าการนมัสการในพลับพลานั้นในวิหารเนี่ยฮะคนจะต้องไปนมัสการในวันสะบาโตเป็นหลักและการที่จะไปได้ก็หมายถึงว่าเราต้องทิ้งงานอื่น เราต้องเสกงานอื่นถ้าวันนั้นเราจะไปทำงานอื่นเราก็เข้าไปในพลับพลาไปนมัสการพระเจ้าไม่ได้ นะเนื้อหาตรงนี้จึงอธิบายตรงนี้ นะ และในที่นี้ได้พูดถึงของที่จะนำมาสร้างพลับพลาก็คือก่อนจะสร้างพลับพลาก็ให้คนอิสราเอลนำของมาถวาย สร้างพลับพลาเสร็จแล้วก็ให้คนอิสราเอลนำของทั้งหลายมาถวาย ดังนั้นเมื่อพูดถึงพลับพลาจึงต้องพูดถึงของถวาย ดังนั้นโบสถ์เราในทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกันต้องคิดถึงในเรื่องของการสร้างตัวอาคารและการถวายของต่างๆเพื่อบำรุงอาคารเพื่อดำเนินกิจการทั้งหลายทั้งปวงนะให้ดำเนินไปได้นะเราหนีไม่พ้นในเรื่องของของถวายตรงนี้นะเมื่อพูดถึงพลับพลาตรงนี้ แล้วก็พลับพลาเราจะสังเกตเห็นว่าส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดของพลับพลาก็คือลานชั้นนอกและตัวอาคาร ลานชั้นนอกก็จะมีแท่งที่จะฆ่าสัตว์แล้วมีอ่างล้างเท้านะเมื่อใครทำอะไรผิดแล้วเขาก็จะต้องมีการไปสารภาพให้กับพระเจ้าผ่านสัตว์ตัวหนึ่งแล้วเอาสัตว์ตัวนั้นไปฆ่า เพื่อเห็นเลือดไหลแล้วเอาสัตว์เผาตรงนั้นนะฮะและนำเลือดเข้าไปข้างในก่อนที่จะเข้าไปข้างในก็จะต้องไปล้างเท้าที่อ่างล้างเท้าให้สะอาดก่อนแล้วเข้าไปข้างในข้างในก็จะมีคำประทีปหรือตะเกียงอยู่ฝ้าหนึ่งเพื่อส่องสว่างมีโต๊ะขนมปังอยู่ฝ้าหนึ่งนะเพื่อเป็นอาหารให้ปุโรหิตแล้วก็มีแท่นเผาเครื่องหอมอยู่ตรงกลางบ่งบอกถึงการอธิษฐานถึงพระเจ้า และห้องนี้ก็จะมีม่านกั้นนะฮะเพื่อแยกห้องบริสุทธิ์ออกจากห้องบริสุทธิ์ที่สูงที่อยู่ตอนท้ายห้องบริสุทธิ์ที่สูงนี้ก็จะมีหีบพันธสัญญาที่บรรจุพระบัญญัติ10ประการของพระเจ้าอยู่ในนั้น นะฮะและมีพระที่นั่งที่เรียกว่าพระที่นั่งกรุณาบ่งบอกถึงการอภัยบาปด้วยความกรุณาของพระเจ้าที่นั่นและ1ปีนะฮะมหาปุโรหิตจะเข้าไปที่นั่น1ครั้งเพื่อขอการอภัยบาป ดังนั้นถ้าเราดูตัวอาคารเราก็จะเห็นองค์ประกอบของอาคารนะฮะก็คืออาคารที่เป็นวิหารมี2ชั้นนะฮะแล้วก็มีลานชั้นนอกที่เป็นที่ฆ่าสัตว์ถวายบูชาทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบของวิหาร แต่สิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่ตัววิหารหรือพลับพลาตรงนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ กระบวนการไถ่บาป ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงแผนการไถ่บาปของพระคริสต์นะเราสังเกตพระคริสต์มาสิ้นพระชนก็เหมือนแกะตัวหนึ่งที่ถูกฆ่า เรารับบัพติศมาในนามของพระคริสต์ก็เหมือนเราล้างตัวหรือชำระตัวในอ่างล้างเท้าเราเข้าไปข้างในเรานมัสการพระเจ้าโดยศึกษาพระคัมภีร์ก็เหมือนแสงสว่างจากพระคริสต์เรากินอาหารที่เป็นพระวจนะฝ่ายจิตวิญญาณก็เหมือนกินอาหารจากโต๊ะขนมปังเราอธิษฐานในนามของพระคริสต์ก็เหมือนแท่นเผาเครื่องหอมตรงนั้นและมาถึงวาระสุดท้ายนี้พระคริสต์เข้าไปในพลับพลาบนสวรรค์เพื่อพิจารณาพิพากษาและอภัยบาปให้มนุษย์ก็คือกระบวนการสุดท้ายที่อยู่ในวิหารห้องสุดท้าย ซึ่งปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่ง และหลังจากเสร็จพิธีตรงนั้นบาปทั้งหมดก็จะถูกมอบไว้กับซาตานนะฮะเหมือนกับเพศรับบาปที่อยู่ในพิธีที่ประเทศอิสราเอลยุคเก่าและหลังจากยุคพันปีก็จะมีการกำจัดซาตานเพื่อจะให้ความตายครั้งที่สองจบและจะได้มีฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่โดยไม่มีความบาปเหลืออยู่อีกเลย ดังนั้นพลับพลาตรงนี้ จึงเป็นแบบจำลองให้เราเห็นถึงกระบวนการไถ่บาปจากโลกยุคนี้ไปจนถึงโลกใหม่ที่ไม่มีความบาปทั้งหมด นะฮะตรงนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุด ถ้าเราดูแค่ตัวอาคารสถานที่เฉยๆมันก็หมดยุคหมดสมัยไปแล้ว เราก็คิดมักจะคิดอย่างนี้แต่กระบวนการไถ่บาปที่เป็นแบบจำลองของพิธีตามสถานที่นี้มันยังสำคัญและจำเป็นต่อเราในทุกวันนี้และเราต้องอ่านต้องศึกษาพวกนี้เราจึงจะเข้าใจนะครับพระพาตรงนี้ได้รับการอธิบายไว้ว่าสร้างขึ้นมาเพื่อจะให้พระเจ้าประทับอยู่กับมนุษย์นะอันนี้กล่าวไว้ในพระธรรมอพยพและเมื่อสร้างพลับพลาเสร็จก็มีเสาเมฆและเสาไฟ กลางวันมีเสาเมฆกลางคืนมีเสาไฟ นะฮะ ชี้ให้เห็นว่าพระเจ้าสถิตอยู่ที่พลับพลาตรงนี้ ทุกวันนี้พระเจ้าก็สถิตอยู่กับเราเหมือนกันแต่ด้วยวิธีอื่นในพระธรรม ยอห์นได้พูดถึงพระคริสต์มาบังเกิดเป็นมนุษย์นะฮะและสถิตอยู่กับมนุษย์นะครับแล้วก็วิวรณ์บทที่ 21 โดยเฉพาะข้อ 1 ถึง 3 ก็พูดถึงโลกใหม่ที่พระเจ้าจะอยู่กับมนุษย์ตลอดไปนะครับ เพื่อจะให้เราเข้าใจถึงบทเรียนตรงนี้นะฮะให้เรามาดูคำถามที่สำคัญตรงนี้นะฮะคำถามที่1ก็คือหัวใจสำคัญของการนมัสการในสถานนมัสการคือการหลั่งโลหิตโลหิตเหล่านี้มีความหมายอย่างไร เราจะสังเกตเห็นว่าพลับพลาที่สร้างในยุคของโมเสสก็มีการฆ่าถวายบูชา นะฮะมีการนำเลือดเข้าไปพรมข้างใน นะฮะเลือดตรงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในยุคของโมเสสเลือดตรงนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปฐมกาลบทที่3แล้ว เมื่อมนุษย์ทำผิดแล้วมนุษย์อายหรือกลัวพระเจ้าและมนุษย์ต้องเอาใบไม้มาเย็บปกปีกไก่นะพระเจ้าก็เลยเอาหนังสัตว์มาให้เขาสวมใส่คำถามก็คือทำอย่างไรถึงจะได้หนังสัตว์ แสดงว่าสัตว์ก็ต้องตายใช่ไหมครับต้องมีเลือดไหล ดังนั้นจึงมีการฆ่าสัตว์ถวายบูชาในปฐมกาลบทที่ 4 เราจึงเห็นสิ่งเหล่านี้มานะฮะส่วนพิธีที่มีในพลับพลาสมัยของโมเสสก็เป็นสิ่งที่ต่อยอดมาจากสิ่งเหล่านี้นะครับนะพระคัมภีร์เขียนว่าผลของบาปคือความตายนะดังนั้นมนุษย์ตายมันตั้งแต่อดีตแล้วและการตายก็เกี่ยวข้องกับเลือดเนื้อของเรานะครับการสิ้นพระชนม์ของพระคริสต์ก็เช่นเดียวกัน พระองค์ถูกตรึง พระโลหิตไหล ดังนั้นการฆ่าสัตว์ถวายบูชาในวิหารหรือในพลับพลายุคเก่านะฮะมันก็เชื่อมโยงถึงบาปตั้งแต่ยุคแรกก่อนหน้านั้นและแผนการไถ่ที่จะเกิดขึ้นในยุคต่อมาภายหลังอีกสิ่งนี้ช่วยเราเข้าใจกระบวนการไถ่บาปตรงนี้ดีขึ้นนะครับคำถามที่2ก็คือเราเรียนรู้อะไรจากการที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับมนุษย์ในรูปแบบต่างๆนะเราจะเข้าใจว่าพระเจ้าสถิตกับมนุษย์อย่างไร เราต้องดูตั้งแต่เริ่มแรกก่อนในปฐมกาลก่อนที่บาปจะเข้ามาในพระเจ้าก็เข้ามาหามนุษย์นะอยู่กับมนุษย์โดยที่มนุษย์ไม่กลัวแต่หลังจากบาปแล้วมนุษย์ก็กลัวหลบหนีพระเจ้านะพระเจ้าจึงไม่มาปรากฏตัวให้เห็นกับตาอีก ส่วนในพระธรรมอพยพนะฮะได้กล่าวไว้ตรงนี้บอกว่าให้เขาสร้างพลับพลาพระเจ้าจะได้สถิตอยู่กับเขา แต่เขาไม่ได้เห็นหน้าเห็นพระพักตร์พระเจ้าโดยตรงนะฮะรู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่นะฮะผ่านเสาเมฆและเสาไฟตรงนั้นเท่านั้นนะฮะส่วนในยุคพระคัมภีร์ใหม่เหมือนที่เขียนไว้ในยอห์นบทที่1ข้อ14ก็คือพระคริสต์ซึ่งเป็นพระเจ้าได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ได้อยู่ท่ามกลางเราทำให้เราเข้าถึงพระเจ้านะฮะและในพระธรรมยอห์นเช่นเดียวกันที่พระเยซูได้เขียนบันทึกและยอห์นพระเยซูได้ตรัสและยอห์นได้เขียนบันทึกไว้บอกว่าหลังจากพระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วนะพระวิญญาณจะลงมาสถิตกับมนุษย์และในจดหมายของเปาโลโดยเฉพาะ1โครินธ์นะฮะมีการเขียนไว้บอกว่าร่างกายของเราคือวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทำงานในตัวเรา ดังนั้นทุกวันนี้พระเจ้าสถิตกับเราผ่านพระวิญญาณนะฮะให้เรารักษาใจรักษาจิตวิญญาณรักษาร่างกายของเราให้ดีแล้วพระเจ้าจะทำงานในตัวเราได้นะฮะและในอนาคตเหมือนที่วิวรณ์บทที่21เป็นต้นไปก็คือ พระเจ้าจะอยู่กับมนุษย์นะดังนั้นเราแยกจากพระเจ้าไม่ได้ พระเจ้าสถิตกับเราในรูปแบบต่างๆตามที่เขียนตรงนี้ให้เราจำไว้เสมอพระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้าพร้อมที่จะเข้ามาในตัวเราเข้ามาช่วยเหลือเราและเปลี่ยนแปลงตัวเราให้มีชีวิตที่ดีนะครับ ปัจจุบันนี้เราไม่มีพลับพลาที่มีเสาเมฆเสาไฟตามแบบที่อยู่ในพระธรรมอพยพ แต่เราเข้าถึงพระเจ้าผ่านการอธิษฐานการศึกษาพระคัมภีร์การนมัสการ และพระวิญญาณเข้ามาทำงานในตัวเราตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ครับคำถามที่3พระธรรมฮีบรูบทที่8โดยเฉพาะข้อ1ถึง6นะฮะสถานนมัสการบนแผ่นดินโลกสะท้อนถึงพระราชกิจของพระคริสต์ในสถานศักดิ์สิทธิ์บนสวรรค์อย่างไรนะครับ พระธรรมฮีบรูหลายๆบท ได้อธิบายถึงพลับพลาบนโลกนี้และบอกว่าพระคริสต์ได้เข้าไปในพลับพลาหรือสถานนมัสการที่ไม่ได้สร้างด้วยมือมนุษย์ อยู่บนสวรรค์ นะฮะและพระองค์นำพระโลหิตของพระองค์ไปที่นั่นเพื่อจะอภัยบาปมนุษย์ชั่วนิรันดร์อย่างนี้ฮะ ตรงนี้ทำให้เราเข้าใจถึงกระบวนการไถ่บาปที่ชัดเจนขึ้น ดังนั้นเนื้อหาในพระธรรมฮีบรูช่วยให้เราเข้าใจพลับพลาตามพระธรรมอพยพช่วงท้ายได้ดีขึ้น ขอให้เราศึกษาสิ่งเหล่านี้ด้วยกันแล้วเราก็จะเข้าใจถ่องแท้มากขึ้น นะฮะพลับพลาคือสถานที่นมัสการนะฮะและสิ่งที่อยู่ในพลับพลาที่สำคัญที่สุดก็คือกระบวนการชำระบาปกระบวนการไถ่บาป กระบวนการเหล่านั้นสะท้อนถึงพระราชกิจของพระคริสต์ ตั้งแต่สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนไปจนถึงการพิพากษาในห้องบริสุทธิ์ที่สุดเพื่ออภัยบาปให้กับมนุษย์ และเมื่อไหร่ที่พระราชกิจเหล่านี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ พระองค์ก็จะเสด็จลงมานี่คือความหวังอันยิ่งใหญ่ของเรา และการที่เราจะเข้าใจถึงพระราชกิจการไถ่บาปการอภัยบาปบนสวรรค์ได้ชัดเจนนะเราต้องเข้าใจเรื่องพลับพลา ดังนั้นศึกษาพระธรรมอพยพเนี่ยอ่านให้ดีว่าพลับพลานะสร้างมามีองค์ประกอบอย่างไรมีพิธีกรรมข้างในอย่างไร และเราก็จะเข้าใจกระบวนการไถ่บาปของพระคริสต์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะ สิ่งสำคัญก็คือขอให้เราเปิดใจให้พระเจ้าสถิตอยู่กับเราทุกวันนี้พระวิญญาณต้องการเข้ามาในตัวเรานะฮะและให้เราศึกษาเรื่องพลับพลาให้กระจ่างและพระเจ้าก็จะสถิตอยู่ในตัวเราตลอดไปเพราะว่าร่างกายของเราก็เป็นพลับพลาสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์สิ่งนี้จะช่วยเราเข้าถึงพระเจ้าและมีความหวังอันนิรันดร์เกี่ยวกับการที่พระคริสต์จะเสด็จกลับมาหลังจากการพิพากษาในพลับพลาบนสวรรค์แล้วจะนำเราไปอยู่กับพระองค์ตลอดไปชั่วนิรันดร์นี่คือความหมายสูงสุดของการเป็นคริสเตียนและการศึกษาพระคัมภีร์จะตอบโจทย์เราในจุดนี้ครับขอพระเจ้าอวยพร